ครับ ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อ เที่ยงวันนี้นะครับ เวลาขณะนี้ 11 นาฬิกา 56 นาทีนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์สีแดงนะครับ ตรงกับวันที่ 23 พฤศจิกายน 2568 ขึ้น 3 ค่ำเดือน 1 ปีมะเส็งนะครับ เมนูเที่ยงวันนี้ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ก็จะมาทำแกงหน่อไม้นะครับ แกงหน่อไม้อีสานบ้านเรานะครับ แกงแบบบ้านๆ นะครับ ก่อนอื่นเราก็เอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟก่อนนะครับ ที่มองเห็นดำๆ นี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เป็นหม้อทำอาหารหรือหม้อนึ่งข้าวนะครับ ที่มองด้านหลัง ทำไมถึงดำนะครับ เพราะว่าเราใช้วัสดุฟืนนะครับ มาเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ในการหุงหาอาหาร หรือว่านึ่งข้าวต่างๆ นะครับ ก็ไฟจากฟืนแล้วก็ใช้ได้หลายประโยชน์นะครับ แต่สำคัญหม้อดำนะครับ เพราะว่าถูกควันลนนะครับ ข้างนอกไม่เป็นไรนะครับ ดำแต่ข้างนอกนะครับ ข้างในก็สะอาดนะครับ เราก็จะไปตั้งหม้อน้ำเพื่อใช้ในการต้มหน่อไม้ก่อนนะครับ หน่อไม้นี้ก่อนจะแกงนี่เราก็ทุบก่อนนะครับ ตอนนี้หน่อไม้ก็หายากนะครับ มีแต่หน่อเล็กๆ น้อยๆ นะครับ เป็นแหนงนะครับ ต้องใช้ไม้ขอเกี่ยวเอานะครับ แหนงเล็กๆ แต่ว่าอร่อยนะครับ ก่อนที่เราจะต้มเราก็ทุบก่อน เดี๋ยวไปตั้งหม้อน้ำตั้งไฟก่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ใส่น้ำเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟืนนะครับ นี่เราจะมาทุบก่อนนะครับ ทุบหน่อไม้ ครับ เราก็จะทุบ ทุบเบาๆ นะครับ มันจะไม่ได้กระจาย สำหรับเครื่องปรุงนะครับ ก็จะมีพริกนะครับ พริก เกลือ ปลาร้านะครับ ผงชูรส น้ำยานางนะครับ สำหรับที่จะแกงใส่หน่อไม้นี่ก็จะมี จะแกงใส่กระดูกหมูนะครับ แล้วก็บวบ วันนี้เราใช้ผัก ผักอีตู่นะครับ หรือภาษาไทยเขาเรียกว่าแมงลัก นี่ต้องทุบแบบนี้ก่อนนะครับ ถึงจะต้ม นี่ต้มก็จะสุกเร็วครับ หลังจากต้มเสร็จแล้วนะครับ เราก็รินน้ำ รินน้ำออกหมดแล้วก็ตั้งไฟ เอาน้ำยานางเทใส่นะครับ แต่ที่ลืมไม่ได้ก็ต้องใส่ข้าวเบือนะครับ หรือข้าวเราแช่น้ำแล้วก็เอามาตำนะครับ ตำใส่พริกนะครับ หรือใส่ใบยานางก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากจะขยี้นะครับ ไม่อยากจะขยี้ยานาง นี่นะครับ เราก็จะแกงหมดนี่แหละนะครับ ครับ หน่อเล็กๆ น้อยๆ เราก็เอานะครับ หลังจากทุบแล้วก็ต้ม ต้มไม่นานนะครับ ต้มไม่นานเดี๋ยวก็จืด วันนี้เราทุบหน่อไม้ก่อน น้ำปลาร้านี้เราก็ได้มาจากนะครับ ธิดาปลาร้านัวนะครับ พี่สมรชัยพรนะครับ ซื้อแล้วก็มาฝากป้าคำใสนะครับ ก็กินได้หลายวันอยู่นะครับ ซื้อมาฝากประมาณครึ่งโหลนะครับ ครึ่งโหล เพิ่งมาประมาณต้นเดือนนะครับ ต้นเดือน อันนี้ก็จะเป็นเมนูเที่ยงนะครับ อันนี้หน่อน้อยๆ เราก็จะต้มเลยนะครับ ทุบแต่หน่อใหญ่ๆ ส่วนมากหน่อไม้ก็จะแกะแล้วก็เท่านี้แหละนะครับ ส่วนมากก็จะเอาบ้อง เรียกบ้องหน่อไม้ ถ้ามันเล็กเกินไปเราก็ต้มเลยนะครับ แกง จะได้อร่อย ทุบแรงมันก็กระเด็นหนีนะครับ เราจะไปเทใส่หม้อก่อนนะครับ ต้มสุกก่อน ต้มให้หน่อไม้จืดก่อนนะครับ หน่อไม้จืดแล้วเราก็รินน้ำแล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องปรุงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ต้มก่อนนะครับ ต้มก่อนแกง เดี๋ยวจะมาดูตอนแกงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จะมารินน้ำต้มหน่อไม้ออกนะครับ นี่นะครับ ต้มหน่อไม้ รินออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำยานางนะครับ นี่นะครับ แล้วก็รินน้ำต้มหน่อไม้ออกหมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำยานาง นี่ก็จะเป็นน้ำยานางนะครับ นี่ที่มองเห็นเยอะๆ นี่นะครับ นี่นะครับ เราก็จะใส่หมดเลยนะครับ นี่ถึงได้กินเยอะนะครับ หลังจากใส่น้ำยานางเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเบือนะครับ ใส่หมดเลย อันนี้เป็นข้าวเบือนะครับ ใส่ให้หมดเลย เรียบร้อย ใส่เรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาชูรสลงไปนะครับ นี่นะครับ ชูรส หลังจากชูรสแล้วก็น้ำปลาร้านะครับ ใส่หมดเลยนะครับ เพราะว่ามันหมดแล้ว นี่นะครับ รอให้หม้อเดือดเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเอาเห็ดใส่ เอายอดฟักทองนะครับ แล้วก็เอาปลาลงนะครับ หลังจากนั้นสุกแล้วเราก็จะยกหม้อออก แล้วก็เป็นอันว่าเมนู เมนูแกงหน่อไม้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะยกหม้อออกนี่เราก็เอานะครับ เอาแมงลักนะครับ หรือผักอีตู่นะครับ ภาษาอีสานใส่ลงไป แล้วก็ยกหม้อออกนะครับ อันนี้ก็เป็นยอดฟักทองนะครับ อันนี้ก็ผักแมงลัก ใส่ลงไปนะครับ นี่ก็เป็นเมนูแกงหน่อไม้นะครับ แกงหน่อไม้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ชิมดูก่อนนะครับ อร่อยมากนะครับ ครับ สำหรับเมนูนี้ก็คือแกงหน่อไม้ นี่นะครับ เมนูแกงหน่อไม้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมนูแกงหน่อไม้เสร็จนะครับ เราก็มานึ่งข้าวต่อ มานึ่งข้าว นึ่งข้าวต่อนะครับ หลังจากข้าวสุกแล้วก็ทานข้าวเย็นนะครับ